วันนี้นะครับเรามาดูว่าประตูกันเสียงของ DAITEX นะครับ จะลดเสียงเข้าออกได้ดีแค่ไหนครับ มันเป็นบานประตูไม้อัด ซึ่งเราสอดไส้ฉนวนกันเสียง แผ่นเก็บเสียงยิปซัมบอร์ด เก็บงานเรียบร้อยเป็นประตูสวยงามออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องการกันเสียงก่อนนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ นาฬิกาปลุกก่อนนะครับผม เสียงดังอย่างง่ายๆ นะครับ แล้วเราก็จะเพิ่ม นาฬิกาปลุกอีกเรือนครับ ซึ่งดังมาก เข้าไปในกล่อง แล้วเราก็จะเพิ่มเสียงเพลงนะครับ เสียงเพลงเปิดจาก YouTube อ่าเปิดเป็นเพลงฮิตนะครับ เพลงที่ผมชอบนะซูก้าซูก้า เอาเข้าไปนะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็จะปิดด้วย ประตูกันเสียงนะครับ ดูว่าเงียบแค่ไหน เห็นไหมครับ เงียบไปเลยนะครับ หายไป ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ